สวัสดีค่ะทุกคน ปูเป้เองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะที่ จัดแกลเลอรี่คาเฟ่มาให้แล้วก็มีของขวัญมาให้เยอะแยะมากมายแล้วก็รวมถึงคำอวยพรต่างๆด้วยนะคะทั้งที่ทุกคนมาที่นี่แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะที่ ขอบคุณมากๆเลยซาบซึ้งมากๆที่ทุกคนทำให้กันขนาดนี้เลยนะคะนี่แบบแค่เพิ่งเริ่มต้นปีเองนะคะทุกคนคือขอบคุณทั้งวันนี้แล้วก็ที่ผ่านมาด้วยนะคะขอบคุณมากจริงๆคือไม่รู้ว่าพูดขอบคุณไปกี่ครั้งแล้วแต่ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากจริงๆแล้วก็พอมาเจอทุกคนวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนเดิมเลยอบอุ่นจนร้อนเลยนะคะแน่นมากเลยคาเฟ่ที่แห่งนี้นะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะ สำหรับช่องทางการติดตามนะคะก็เพจเดิม ไอ จี เดิมที่ตอนนี้ยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนได้แล้วจะจะพูดชื่อเต็มๆให้นะคะแล้วก็มี TikTok TikTok เอ่อ search ปูลูเปเล่ก็ได้หรือว่า search Sleepy Pupe จุด แซด แซด ก็ได้นะคะฝากฝากเนื้อฝากตัวสำหรับปูเป้คนนี้ด้วยนะคะทุกคนถ้ายังไม่เบื่อหรือไม่มีอะไรทำก็มาหากันได้จะพยายามไลฟ์คุยเล่นกับทุกคนบ่อยๆทุกคนก็มาคุยกันในไลฟ์ได้บ่อยๆนะคะ ขอ แบบแจมไลฟ์ด้วยก็ได้นะ <laughs> ถ้าอยากแบบเปิดเผยตัวตน <laughs> ถ้าอยากเปิดเผยตัวตนนะคะ ขอบคุณค่ะ